คือจะมีคนแบบเนี้ยจะให้เลี้ยวซ้ายกูจะไปขวาให้เลี้ยวขวากูจะไปซ้ายให้เลี้ยวจะไปทางไหนก็ได้แต่กูจะตรงคนแบบนี้เยอะ และคนพวกนี้น่าสงสาร คือคนพวกนี้น่าสงสารคือไม่มีอะไรทำไม่มีอะไรที่จะอวดไม่มีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันก็เลยจะพยายามจะมาหาคนที่เขาพยายามทำให้ตัวเองมีอะไรทำกลายเป็นสิ่งที่มันผิดในสังคม
อืมเราเคยเผลอจิตตกหรือตอบโต้ไหม
มีก็ที่ผมฟ้องเละเทะพวกนี้แหละทั้งนั้นเลยทั้งนั้นเลย
เคย อ๋อเหรอ แล้วคุณเคยเจอหน้าคนพวกนี้ไหมที่ด่าเราเคยเจอหน้ามีโอกาสได้มองตาไหม
เจอ
เจอแล้วด้วยเหรอ
ก็ล่าสุดข่าวเอาไปลงล่าสุดที่คนมากงมากราบผมเขาไม่ได้กราบเขากราบเองผมไม่ได้บังคับให้เขากราบ
เขาด่าอะไรคุณตอนนั้น
ด่าอะไรวะตอนนั้นจำไม่ได้ผมจำไม่ได้ว่าแบบเหมือนที่เขากราบผมที่เขามากราบผมอ่ะเพราะเขามามีโอกาสมานั่งคุยกับผมแบบที่อ่านวันนี้
อืม
แล้วเขาที่เขากราบเพราะเขาไม่ได้กลัวผมนะว่าเขาฟ้อง